โอ้ยก็เป็นเกียรติมากๆค่ะดีใจมากที่ถูกเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ของ
ครับ
e.p.t.q นะคะ ก็แสดงว่าหนูแบบเป็นตัวแทน gen ใหม่ค่ะ New Gen ค่ะขอบขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ก็ทางบริษัทก็มีความยินดีนะฮะที่วันนี้ได้เดินทางแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะฮะจากสื่อมวลชนแล้วก็ทีมแพทย์และก็คลินิกต่างๆรวมถึงคุณเจนเย่ที่รับผลิตภัณฑ์ของเราเราก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่ามีความผูกพันนะฮะเราก็รู้สึกว่าเราได้สะท้อนถึงผลิตภัณฑ์ของเราอย่างแท้จริงโดยบุคลิกที่สะท้อนออกมาในทุกมิติจากการที่ได้รู้จักคุณเจนเย่เองและผลงานของคุณเจนเย่ในทุกมิติเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความภูมิใจที่ที่ได้สะท้อนอย่างเกินคาดฮะแล้วก็เชื่อว่าแพทย์เองหรือผู้บริโภคเองก็ก็จะเล็งเห็นในสิ่งที่เราเห็นด้วยครับขอบคุณมากครับสำหรับ
แล้วทางแบรนด์เองเห็นความ เป็น เจนเย่มาแบบไหน สะท้อน ถึงเลือกเจนเย่มา
ครับก็ต้องพูดว่าได้ชมผลงานนะฮะก็ผลงานของสงครามส่งด่วนนะฮะอันนี้ไม่ได้โปรโมททีวีเขานะฮะ <laughs> ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่สะท้อนถึงคนรุ่นใหม่นะฮะแล้วก็สะท้อนของคนที่ ไม่ใช่แค่มีมุมเดียวแต่มีความสามารถที่หลากหลายมีตัวตนมีความดีงามอยู่ในตัวเองนะฮะแล้วก็มีความ smart ซึ่ง ในความเป็นของ เขาเรียกคนรุ่นใหม่ในมุมของนานาชาติ global gen ทั้งพูดภาษาอังกฤษได้ภาษาจีนได้แล้วก็มีมุมแนวคิดในความเป็นธุรกิจมีความเป็น girl boss ซึ่งจริงๆมันเป็น inspiration ของคนในยุคนี้และก็ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นซึ่งมันท้าทายกับสิ่งที่เราเรียกว่า global product global citizen ของเราซึ่งเราเราเล็งเห็นแล้วเรามีความภูมิใจฮะ
เจนล่ะคะความ global นี้ที่เราได้รับมอบหมายมาจากทางแบรนด์
ค่ะ ตอนนี้เหมือนได้มง Miss Globe เลยค่ะ <laughs> feel เหมือนได้มงเลย
เออ
เออ
คือก็ดีใจมากที่ทางแบรนด์เล็งเห็นอะไรบางอย่างในตัวหนู ซึ่งอาจจะถ่ายทอดด้วยบทเสี่ยวหยูค่ะ จริงๆบทนี้ก็ทำให้ทำให้คนได้เห็นหลาย ๆ มุมที่อาจจะไม่เคยได้คนอื่นได้เห็น ก็ดีใจมากที่ทางแบรนด์เห็นแล้วก็ได้มารับตั้งเป็นแบบพรีเซนเตอร์ได้ present ผลิตภัณฑ์ที่ดีขนาดนี้ให้ทุกคนได้เห็นค่ะ
ชัดเจนในแบบของ
ชัดเจนในแบบของเจนเย่
ในแบบของเจนเป็นไงคะ
หมายถึงอะไรคะ
ชัดเจน
ชัดเจนอ๋อ หนูว่าเดี๋ยวนี้พอมันเป็น สองพันยี่สิบหก แล้วอะ ทุกคนเป็นตัวของตัวเองได้แล้ว อย่างแบบ มันทุกอย่างเปิดกว้าง แล้วก็ชัดเจนในแบบตัวเองก็คือเราอยากจะเป็นแบบไหนก็เป็น คนจะรักเราก็ต่อเมื่อเราเป็นตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
และอะไรที่เป็นจุดแข็งของสินค้า
ครับจุดแข็งของสินค้าเลยก็คือว่าเราเป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะครับรวมถึงบริการของเราเองเนี่ยก็เป็นบริการที่เข้าถึงได้นะครับแล้วก็เป็นบริการที่ตอบสนองความต้องการของลูกค้าของเราได้ดีนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราพูดเนี่ยนะครับมันก็ได้ถูกพิสูจน์แล้วนะครับจากการที่สินผลิตภัณฑ์เองถูกใช้นะครับไปมากกว่าเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกแล้วก็ ทั่วครอบคลุมทุกๆทวีป
โอเคค่ะแล้วอยากให้ฝากหน่อยค่ะที่อยากจะมาสวยเหมือนเจนเย่
เออ
คุณพงษ์จะตอบไหมฮะ
ใครดีคะ
อะไรนะฮะ เมื่อกี้ถามคำถามขอคำถามอีกทีนะฮะ
อยากฝากฝากถึง
ฝากฝากฝากผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ค่ะใครอยากจะสวยเหมือนเจนเย่
ก็ถ้าใครอยากจะสวยเหมือนน้องเจนเย่นะฮะ นอกจากสิ่งที่น้องเจนเย่เป็นแล้วก็ขอให้มองในสิ่งที่น้องเจนเย่ได้เลือกนะฮะ ซึ่งเราก็เชื่อว่าเราเป็นบริษัทแล้วก็นำเข้าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและมีความตั้งใจในการที่จะสร้างผลงานเช่นที่คุณเจนเย่ได้สร้างผลงาน เช่นเดียวกันที่จะอยู่คู่กับตลาดทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศด้วยครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
เจนนะจ๊ะในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะฝากถึงผลิตภัณฑ์
ค่ะก็อยากจะฝาก e.p.t.q ไว้ด้วยค่ะ จริงๆ หนูก็เป็นคนที่ค่อนข้างเรื่อง Product มากๆ แล้วก็ คือจะเลือกเป็นพรีเซนเตอร์หนูก็ต้องมั่นใจมากว่าเขามีคุณภาพที่ดี แล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองจะได้สวยเหมือนเจนเย่นะคะ
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับคุณ
ขอบคุณทั้งสามท่าน
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เจนเย่ครับ
ขอบคุณทุกท่าน
ถ่ายภาพ insert
ขอบคุณครับ
นะครับ
ก่อนนะคะทั้งสามท่าน
ขอบคุณน้องเจนเย่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
มองตรงกลางไปเลยค่ะ